สวัสดีค่ะ ABCD Family ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นวันแรกที่เราจะพามาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นของอุ้มเองนะคะ ตั้งแต่ทำรายการมาเนี่ย เราก็ยังไม่เคยพามาแนะนำร้านของตัวเองเลยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า hamaru izakaya ค่ะ hamaru เนี่ยนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแนว izakaya นะคะ ซึ่งก็จะมีเพลงไทยเป็นดนตรีแบบว่าเพราะๆนะคะ จะมีดนตรีสดทุกวันนะคะ ตอน หนึ่งทุ่มกับสองทุ่มนะคะ ก็จะเป็น acoustic song นะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะเข้ามาที่ร้านเองนะคะ เปิดช่วงห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าเมนูเด็ดๆในร้านเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แล้วต้องบอกว่าวันนี้เรามีรายการมาถ่ายที่ร้านด้วยนะคะ เป็นบอยพิษณุกับพี่ท็อฟฟี่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้จะมีความสนุกสนานมากมายแค่ไหนนะคะ แล้วก็ไปชิมอาหารของร้าน hamaru กันด้วยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อ่าต้อนรับหน่อยค่ะอ้าวไม่เปิดพุงค่ะกำลังถ่ายอยู่
สวัสดีครับ วันนี้มาเป็นพนักงานเสิร์ฟครับ
ห้องน้ำเราก็จะมีความแนวมาก ตอนนี้นะคะทีมงานก็มาถึงกันแล้วนะคะ เป็นทีมงานจากรายการร้านเด็ดประเทศไทยนะคะ ของช่อง เวิร์คพอยท์ นะคะนี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเซตแล้วก็ถ่ายทำกันแล้วนะคะ พี่บอยพิษณุกับพี่ท็อฟฟี่มาแล้วด้วยค่ะ นี่นะคะเมนูของทางร้านวันนี้ที่เอามานำเสนอนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะซูชิเนื้อวากิวนะคะ ต้องบอกว่ามันอร่อยชุ่มฉ่ำมาก ถ้าใครได้มาลองนี่ต้องติดใจทุกคนนะคะ เราใช้เนื้อระดับ เอ สี่ เลยนะ เป็นซูชินะคะ มีหน้าต่างๆ มีหน้าโฟกา อันนี้เป็นหน้าโอโทโร่นะคะ แล้วก็เป็นเนื้ออย่างเดียว ส่วนอันนี้นะคะเป็นสุดยอด best seller อาหารที่ขายดีสุดของร้านเรานะคะ ก็คือ lobster Canadian lobster set ค่ะในเซตเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามเมนูนะคะ มีเป็นซาชิมิ มีไปทำสเต็กแล้วก็ทำเป็นซุปนั่นเองนะคะ คุ้มมากๆ บอกเลยว่าต้องมากินเซตนี้ห้ามพลาด บอกราคาไม่บอกมาดูที่ร้านเองนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นซูชิ ซึ่งทางร้านเนี่ยเราก็จะมีซูชิหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมทั้งนั้น ของเราเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะมีชูโทโร่โทโร่นะคะ มีเป็นฟัวกรา แล้วก็มีเป็นอูนินะคะ อันนี้คือในส่วนของซูชิแต่เนี่ยเมนูเรามีเยอะมาก สามารถเลือกเป็นคำๆได้ว่าใครชอบทานแบบไหนก็เลือกเป็นคำๆได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นซูชิที่เป็นสุดยอดขายดีของร้านหนึ่งอย่างนะคะ เป็นเมนูที่ไม่มีที่อื่นที่ไหนเหมือนนะคะ ชื่อว่าแซลมอน hamaru กับเอ็นกาวะ hamaru นะคะ บอกได้เลยว่ากินเข้าไปคำนี้แบบอุ้ยละลายในปากอร่อยมาก แล้วก็มีซอสแบบชุ่มฉ่ำด้วย ส่วนอันนี้ไม่เหมือนใครเหมือนกันค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ใหญ่มากฮัลโหลอยากจะบอก โอ้โห นี่หนักคุณไม่สามารถถือได้ ใหญ่มากกุ้งลายเสือนะคะ มีปลาหมึกแล้วก็มีคานิมิโซะซึ่งเป็นกระดองมันปูนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ได้สูตรมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ก็จะมีแค่ที่ร้านเราร้านเดียวนะคะ แล้วก็มีหอยต่างๆ สโลแกนร้านของอุ้มเนี่ยก็คือหอยสดหอยหวานหอยร้านลักขณานะจ๊ะ อันนี้เป็นเซตย่างเลยนะ เราก็จะมีพนักงานมาย่างให้ถึงบนโต๊ะเลยนะคะ ไม่ต้องย่างเองไม่ต้องกลัวเหม็นนะคะ แล้วก็ย่างบนเตาแล้วก็ต้องใส่ซอสสูตรพิเศษด้วยรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เขากำลังเริ่มถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเรามาต้อนรับกันดีกว่าดูเบื้องหลังการถ่ายทำรายการร้านเด็ดประเทศไทยจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวฝากติดตามชมในช่องเวิร์คพอยท์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยโอ้โหพี่บอย
อีกแล้ว
โอ้
ห้า สี่ สาม สอง
มาอยู่ในร้านแล้วบรรยากาศโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นสไตล์แบบคึกคืนอ่ะ
ครับผม ร้านเปิดเนี่ยนะบรรยากาศคือคืออย่างที่พี่บอยบอกแน่นอน
โอ้ยตกใจเขาเป็นใครอ่ะ
พิธีกรคนใหม่พิธีกรคนใหม่ของเราพิธีกรคนใหม่ของเรา
ฮะ อ่ะกูก็ต้องไปแล้วสิ เราเปิดกี่โมงนะฮะเปิดตั้งแต่
เปิดห้าโมงเย็นครับ
ห้าห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืน
อืมและอาหารเน้นเป็นแบบสไตล์ไหนที่เราเห็นแบบเซ็ตปิ้งย่างไหม
ใช่ครับ
อืมโอ้ปิ้งย่าง
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบก็จะมีแบบเอ่อหอยนางรมจากญี่ปุ่น
ครับผม
สดครับตัวนี้แต่
ฮะ
จะไม่เออถ้าตายเราไม่ขาย
อ่า
ครับผมเลยแล้วก็จะเป็นมันปู
ฮะ
ที่มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
มันปรือ
มันปูครับ
มันนี่เป็นฝรั่งหมดเนี่ย
เป็นฝรั่งครับ
เป็นฝรั่งคือชอบมัน
ฝรั่งอะไรล่ะหักพวกเขา lobster อยู่เมื่อกี้เนี่ย
ปกติน่าจะพูดคำว่า lobster ไม่ชัดนะพูด lobster lobster
มีสั่งเองนะมีครับ
เลยโดนแกล้ง
ไม่ต้องกลัวนะคุณจอในของเราไม่ได้ออกอากาศหรอกพี่แต่มีกล้องข้างหลังนะ อันนี้คือซาซิมิ้ใช่ไหมฮะซาซิมิ lobster
มาแล ว ซาซิมิ
มาแบบวาซาบิสดนะฮะแล้วก็
อืม ถือว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียมได้ไหม ร้านนี้
ได้ครับ เพราะว่าของทุกอย่างคือเอ่อกุ้ง lobster เรานี่ก็เป็นเป็นๆครับ
ครับ
ตายเราไม่ขาย
ตายไม่ขายด้วยขายเป็น
ครับ ส่วนตัวก็จะทำเป็นซาซิมิส่วนกล้ามก็จะมาทำเป็นสเต็กครับ
อืม
อ๋อเออเนื้อตรงกล้ามดีมากนะพี่บอย
ปกติส่วนตัวเขาไม่บอกกันหรอก ห้องส่วนตัวไง
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
เอาเหรอเล่นอะไรของคุณเนี่ย
เอาเลยพี่บอยจัดเลยเนื้อเนี่ย
อืม อืม
ละลายไหมคะ
พูดด้วยดิอืออะไรอืออะไรพี่บอยอร่อยมาก
สุดยอดมากจริงคือแบบของใช้พรีเมียมอ่ะพรีเมียมไป
ลอย
ตั้งแต่เช้าเราสี่ร้านนะ
อืม
ก็กินกันหมดทุกร้านมันเบรกไม่อยู่จริง
ค่ะ
เนี่ยยังหยุดไม่อยู่เลยอ่ะ
ปกติจะแค่แตะๆนะแตะๆมันปูเนี่ยฮะ
นี่ไงข้าวหมดไปครึ่งถ้วยแล้วอ่ะ
อาริ
แล้ว
มันปูดีใช
มิโซะ หรือ
ไม่ได้
่
ว่าอ่องปู
ใช่ไม่ได้แบบ
อืมแล้วดูดินี่คือกุ้งเลยนะ
กุ้งลายเสือค่ะ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริงตัวเนี้ย
ใช่ทุกอย่างใช้ใหญ่หมด
เอ๊ะสโลแกนอะไรนะฮะร้านเนี้ย hamaru เนี่ย
หอยสดหอยหวานหอยร้านลักขณา ไหนพี่ท็อฟฟี่พูดหน่อย
หอยสดหอยหวานหอยร้านลัคนา
หอยสดหอยหวานหอยร้านลักนา
อ่าขอบคุณค่
หมดไปแล้ว
และหอยแบบ
ะ
หมดไปแล้ว
มาแบบโหดมากคุมคุณภาพแบบแน่นๆเปิดมาปีนึงแล้วเนาะ
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ผลการตอบรับเป็นไงบ้างจ๊ะ
ดีมากก็ขายดีแล้วก็ลูกค้าคือกลับมาตลอดแบบคนที่เขาเคยมาเขาก็กลับมาตลอดไม่ได้แบบหายไปอะไรเงี้ย
ดีใช่ไหม อืม อืมอืมอืม แล้วได้ฟังเพลงนู่นกี่โมงอ่ะ
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งก็จะมีนักร้องมาร้องเล่นกีตาร์ร้องเพลง
อ่า
สองวงทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มก็สองทุ่มถึงสามทุ่ม
อ่า อ่า
อ่าดื่มไปทานอาหารไปอะไรอย่างนี้ชิว
อ่าสามทุ่มกว่าก็เงียบเงียบแล้วเป็นเปิดเพลงอืม
ๆก็เปิดเป็นเพลงใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสุดยอดมาก
ขอบคุณ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะรายการร้านเด็ดประเทศไทยนะคะทางช่อง Workpoint มากๆนะคะพี่ท็อฟฟี่แล้วก็พี่บอยนะคะที่มาถ่ายรายการที่ร้านเรานะคะ
ก็ยังไงอย่าลืมติดตามเราสองคนได้นะครับในช่อง เอ บีซี
เอ บี ซี ดี Family ค่ะ
ดี Family นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ